อันนี้คือคลองห้วยจระเข้นะครับ ก็สถานการณ์ น้ำท่วมล่าสุด ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้คือ คลองห้วยจระเข้ของสิงห์บุรีครับจังหวัดสิงห์บุรี นี่ครับ ฝั่งนู้นก็เห็นมีข้าราชการเจ้าหน้าที่ กำลังลงเรือตรวจอยู่ ว่ามันแตกจากตรงดอนกระต่ายนะ เขาเหมือนตั้งใจให้แตกหรือเปล่าเนี่ยเหมือนตั้งใจให้แตกแล้วไม่อุดไม่อะไรแล้วอ่ะ โหน้ำมหาศาลเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือ มันจะไปท่วมบ้านคนท่วมทุ่งนาเพราะฉะนั้นทุ่งนานี่น้ำเต็มหมดแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย อันนู้นเห็นมีเจ้าหน้าที่ลงเรือตรวจกันอยู่นะ ไอ้ฝั่งนู้นน่ะ <coughs> รู้สึกว่าน้ำเพียบหมดแล้วน้ำคลองเนี่ย เพียบหมดแล้วนะครับเหมือนว่ามันพังจากดอนกระต่ายมานะ แต่ก็อาจจะตั้งใจทำให้พังหรือว่าถ้าไม่ตั้งใจก็คือพังแล้วก็ปล่อยเลยตำเลยเลยให้ปล่อยลงทุ่งไปเลย โน่นฝั่งนู้นก็น้ำจะ ขึ้นถนนคอนกรีตแล้วทุ่งนาหมดแล้วนะตรงนั้นน่ะ นี่คือคลองห้วยจระเข้นะครับ โอ้โหน้ำมหาศาลเลยครับ อย่างนี้จะไม่ท่วมได้ไง นะครับ บ้านคนอยู่แถวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับแล้วเดี๋ยวกลับออกมาข้างนอกอีกรอบหนึ่ง หรือจะไปดูฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนก็ได้ฮะ นี่ก็บ้านเรือนผู้คนก็ ตั้งบนถนนแล้ว เดือดร้อนแน่ครับอยู่แถวเนี้ย ห้วยเข้เนี่ย ดูน้ำสิ ฝั่งนี้ยังไม่โดนนะทุ่งนาฝั่งเนี้ยยังนะฮะ แต่ฝั่งเนี้ยแหละ ฝั่งเนี้ยเพียบ ฝั่งเนี้ยคลองน้ำเต็มแน่ครับ ไหลเข้าบ้านคนเข้าทุ่งนาแน่ๆ ผมให้ดูฝั่งนี้ก่อน บ้านคนหลายคนก็ทำคันดินกั้นแล้วนะเขารู้ไง ทำเกตดินขึ้นมากั้น เดี๋ยวถ้าใช้ทรายนี่แบบ จะซื้อเองนี่คิวละ500กว่า คือ10 คิวนี่5,000 กว่านะสมมติถ้าซื้อเองนะ โดยมากก็การช่วยเหลือของทางการก็ไปไม่ถึงทุกครัวเรือนหรอกเรื่องทรายเนี่ย10 คิวเนี่ยใช้ไม่ต่ำกว่า10 คิวแล้วล้อมบ้านคิวละ500กว่าตอนนี้ราคาทราย แล้วถ้าเกิดว่า ทรายถมอาจจะถูกลงมาหน่อยนะพูดถึงนะแต่ว่าถ้าเป็นทรายก่อมัน500กว่า นี่แหละครับเข้าท่วมบ้านผู้คนแถวห้วยจระเข้นะครับ โอ้โห อันนี้ยังอยู่ในเขตตัวเมืองจังหวัดสิงห์บุรีอยู่นะ มันไปตามทุ่งมันไปเรื่อยเลยเนี่ย อันนี้คือ แขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรีครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยจะเข้ามานี่เท่าไหร่เนี่ย เหตุการณ์น้ำท่วมนำพามา นู่นดูครับ เนี่ยหมดแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้เขาก็ไม่ได้เอากระสอบทรายอะไรมากั้นนะเขาก็คงปล่อยท่วมถนนน่ะก็จุดแรกที่ไป คุยกับชาวบ้านมาเมื่อกี้ไปนั่งกินข้าวมาก็คุยกับคนขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวเขาบอกว่ามันพังจาก ดอนกระต่าย พังจากจุดดอนกระต่าย เมื่อกี้เหมือนเต่าตายป่ะผมไปดูก่อน นี่เนี่ยแขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรีนะ นี่นะครับนี่คือห้วยจระเข้ครับ นู่นน้ำไหลตรงนู้นดังแรงตรงนี้จุดหนึ่ง เป็นน้ำวนเลย ไปใช้รถดีกว่าเดินเมื่อย เดี๋ยวฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะ มันท่วมมา โอ้โหดูจริงครับ น้ำวนเนี่ยครับนี่ กระแสน้ำวน เนี่ยเขาตั้งใจปล่อยมาอยู่แล้วฮะที่ว่าพังที่ดอนกระต่ายเลยนะก็ตั้งใจปล่อยมาแล้ว โกลบอลเฮาส์อยู่ข้างหน้านะฮะโกลบอลเฮาส์ ห้างโกลบอลเฮาส์ขายอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหลายอยู่ข้างหน้านู่น โกลบอลเฮาส์คงไม่โดนท่วมหรอก เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรากลับดีกว่า เนี่ยมันจะไปสู่ทุ่งนาทั้งหลายล่ะอันนี้ฮะ แต่นี้ไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่ เต็มที่ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นมั่ง แถวนี้แหละครับเรียกว่าห้วยจระเข้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูหนึ่งคลิปก่อนแล้วค่อย อัพคลิปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะยาวไป นี่คือแขวงทางหลวงชนบทสิงห์บุรี ฝั่งนี้ยังไม่แห้งอยู่ ฝั่งนี้ท่วมบ้านคนแล้วเนี่ยเขาท่วมแล้วเนี่ย แต่นี้เขาเลี้ยงวัวกัน ฝั่งนี้ยังแห้งอยู่นะฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำท่วมนะ เนี่ยฝั่งนี้ยังแห้งอยู่นะครับ มันอยู่ในเขตห้วยจระเข้เหมือนกันนะ นี่ข้ามฝั่งไปดูฝั่งนู้นมั่ง ฝั่งนู้นท่วมไปเยอะแล้ว ดูฝั่งนี้ครับพี่โดนของแท้ครับ นี่นะฮะ มิดบ้านกันเลย มิดบ้านกันเลยจะถึงแอร์แล้วน่ะจะถึงคอยร้อนแล้วอ่ะอันนี้หนักเลยครับ แล้วเนี่ย มิดบ้านกันเลยครับนี่คือห้วยจระเข้ อันนี้ให้สถานที่ที่ให้เช่าชุดไทยชุดอะไรครับ และนี่คือที่โดนของจริงนะครับเนี่ย มาจากดอนกระต่ายครับ ลงทุ่งห้วยจระเข้ ตรงนี้มีบ้านคนเยอะเลยอ่ะมิดไปหลายเลยครับน่ะมองจากสายตาไกลๆแล้วน่ะ ครึ่งหลังไปเลยอ่ะครึ่งหลังไปเยอะเลยอ่ะ ฮะที่ฝั่งนู้นอ่ะ มิดไปเลยอ่ะ นะฮะน่ะเข้าบ้านหมดแล้วนะ ตรงนู้นน่ะ นี่นะครับ ห้วยจระเข้ของสิงห์บุรีครับบ้านห้วยจระเข้ นี่แหละแต่ถนนคอนกรีตเนี่ยมันสูง ยังไม่ท่วมถนนหรอกแต่ว่าบ้านคนก็โดนหมดแล้ว อ้อมหลังประวีน มาจากดอนกระต่าย อันนี้ลงทุ่งหมดแล้วครับ ไอ้นี่จะพาผมไปออกตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ผมไม่เคยมาทางนี้นะเนี่ย <laughs> บอกตรงนะ น้ำท่วมพาผมมาแล้วเนี่ยปกติผมไม่เคยมาทางนี้นะ ให้ดูมุมนี้ก่อนนะฮะ ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านพวกหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านจัดสรรเยอะเลย และนี่แหละคือทุ่งห้วยจระเข้ของจริงนะครับ ที่น้ำท่วมอ่ะ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ งั้นเดี๋ยวผมปิดคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ